ที่ไหนเนี่ยแต่เอาคุณ5 บาทก็พอสองผงก็พอ
ก็จะมีน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกอ่องครับที่คุณยายทำถ้าเป็นพวกกับข้าวเนาะ แกงบอนแล้วก็ยังมี ปลาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ คนเดียว
โอ้โหทำคนเดียว
ไม่มี เลย
ตื่นตั้งแต่กี่โมงนะครับ มาทำ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ทำยำ เออ หายที่ไหนเนี่ยแต่เอาคุณ5 บาทก็พอสองผงก็พอมา30พอ อร่อยนะมันจะลูกตรงนู้นไปหยวดอะไรตรงนู้น เดี๋ยวให้ ห่อหมก
ถึงอยู่เนี่ย คิดถึงอยู่ว่า
แม่
เดี๋ยวนั่นหรือให้ลูกชายแวะมาซื้อ
จ้ะ
ขอเสาร์อาทิตย์ก็ได้ดีเนาะเสาร์มันก็ตลาด
อ่า
เออเสาร์มันตลาดเดี๋ยววันเสาร์มาดู
เดี๋ยววันเสาร์แวะเราแวะมาหายาย
เออแวะวันเสาร์แวะมาซื้อ
ใช่วันเสาร์
สวยมากแน่ยายเลือกสวยๆให้เนี่ยมันสวยหมดเลยเนี่ย
โอ้คุณยายน่ารักมากขอบพระคุณครับ
ให้แม่ไปทำอะไรกินก็ได้ เอา ยำปลาช่อนมั่ง ห่อหมกปลาซิวมั่ง
แต่แกงบอนมีประจำใช่ไหมครับ
แกงบอลอุ้ยเพิ่งจะมีได้2 วันเองบอลยังไม่มี
แกงบอนละนอกจากแกงบอนแล้วมีอะไรนะครับ
มันมีต้มยำอย่างอื่นหลายอย่างบางครั้งยายก็ไม่ทำเลยยาย
ต้มย
ปลาลงปลาร้าไม่ทำนะไม่ไหวนะ
เหนื่อยยายก็ไม่ทำ ทำปลาร้าทำปลาร้าดองเองหมดเกลี้ยงเลย
ทำเหรอ รอ เออ
ก็เป็นตัวล่ะ
หนูชอบกินปลาร้าหนูชอบกินปลาร้าป
มันไม่เค็ม
ำแล้วน้ำพริกอ่องยังมีไหมครับเดี๋ยวนี้
ลาร้าอร่อยนะ
ฮะก็ยายก็ตำอยู่
ยังมีอยู่
ฮะ
แล้วก็
แล้วก็ปลาร้ามันน้ำปลาร้าเป็นตัวยายทำเอามาห่อใบตอง
จะมีมันใช่ไหมครับครับ
อ่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างครับ ตอนนี้มีข้าวต้มมัดเนาะ
ข้าวต้มมัดแล้ว
ข้าวต้มมัดขนมเทียน
อ่า
ข้าวต้มมัดมีไส้อะไรมั้งนะครับคุณยาย
มันมีไส้กล้วยกับไส้ถั่วลูก
ไส้กล้วยไส้ถั่ว
อ่า โอ้ไส้ปูมันขายมันไม่ขายมันมีทุกวัน
เหรอ
แต่วันนี้มันหมดไปแล้ว
เพราะมันสายแล้วมั้งถึงหมดใช่ไหม
หาใช่
ถ้าเช้ายังมีนะ
ไม่เอา200ป่านนี้ยังไม่หมด
โอ้
มันก็ไล่เนี่ยกับไส้หวานนั่นแหละ เออ
มาดูหน้าข้าวเหนียวมั้ง
เนี่ยไส้เผือก วันลือนะอย่าลืมนะ 6 ชิ้นเลย
อันนี้ขอก่อนนะ
เออ
เป็น50เหรอ
50 6 ชิ้น อืม เออเผือก
ขายหนูเท่าไหร่3 อัน 20เหรอ
ค่ะอ๋อ3 อัน
ยายใจดีมากๆเลย
เผือกนะ
คิดถึงไม่ได้มาเลยครับดีมากๆต้องมาอุดหนุนกันนะครับ
40
บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคุณยายใจดีมาก
50ก็พอละ เอา10 บาท แต่อันนั้นให้
นี่ ร้านคุณยายนะครับอยู่ที่ตลาดหัวรอนะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกกำลังใจทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Nop สตอรี่ครับ นี่ วันนี้อุดหนุนคุณยายมาด้วยนะครับ น่าเสียดายครับข้าวต้มมัดขายหมดแล้วผมไปถึง อดทานเลยแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยอุดหนุนคุณยายหลายครั้งแล้ว ข้าวต้มมัดอร่อยมากครับบอกเลย แต่ส่วนอันนี้นะครับมันครับ ไม่ได้ซื้อนะครับคุณยายท่านแบบ ใจดีนะครับคุณยายให้มาเผื่อเอาไว้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ อย่าลืมไปอุดหนุนคุณยายกันนะครับ อร่อยรับรองไม่ผิดหวังคุณยายน่ารักมากครับ